สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับนางจอยนะครับ ผีเขียนเลขมาให้นะครับ ที่ได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังเลยรู้ไปนำกัน นะครับ ที่ได้เป็นยังไงได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
มื้อนี้นนทิยามาหาน้าจอยนะคะน้าจอยงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้49เลขออก46นะคะผีมาบอก เอาเงินมาให้49 บาทเลขออก46นะคะงวดนี้ผีไม่ใช่ตื่นมาอีกแล้ว เขียนให้เป็นโตนะคะ เขียนให้เป็นโตมิตรเลข2โตจะเป็นโตใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ เป็นนายถือน้ำน้าจอยเป็นบ่ เพิ่นซื้อเป็นนั่นนะเนาะ
มันซื้อเป็นไหม
ซื้อ46 4 เออ4 49แล้วซื้อ46เพิ่นก็สิว่าผีเนาะผีบอกเนาะผีบ่บอกตรงๆ
แม่ นั่นเขียนให้ยาคักนี่49กับ46นี่ ยาบ่ซื้อ
อืม ยาเจ้าบ่ซื้อแต่ว่ายาพุ่นซื้อ
แม่นน้องยาซื้อ
ยานี่บ่ซื้อจักบาท เจ้าเขียนกันไว้4 49แล้วก็กัน46อ๋อเพิ่นก็ซื้อ
แม่น แล้วก็ซื้อ
ยานายได้จักบาท
แม่น150เงิน
อืม โอ้ยบ่ค่อยละซื้อคักซื้อแต่49แล้วเนาะ46บ่เอาจักบาท
โอ้ยถ้าแม่นซื้อ46ได้สิถูกเนาะ
อืม หมื่น
ตัว20,000
เราก็ขายบ่ได้ที่น่ะขาดทุนแมันบ่
ขายบ่ได้ขาดทุน
ก็ต้องเลี้ยงไว้เนาะรอให้มันขึ้นก็จั่งสิขายได้
ขึ้นก็บ่ขายเลย
อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
แม่พันธุ์
อืมข้อยคิดว่าขึ้นแล้วเจ้าจะขาย
บ่
หมู่บ้านเมื่อก่อนได้ยินว่าหมาไปหาหมอติ
หมา
หมาเป็นหยังเนี่ย
ขาหัก
อ้าว แพงอยู่บ่
ผ้าใส่เล็กน้อยๆซ้ำเส้นยาเนี่ยล่ะ3,000 ค่าอยู่เขาจะไปดามขาหมา6,000หมาใหญ่6,000หมาน้อย3
อืม เอามันเป็นหยังคือขาหัก
โอ้ยมันไปนอนอยู่ข้างหนทางเขาเหยียบมัน
เอาแต่ละตนแท้ เจ้าไปไสมันก็นำเฝ้าเนาะ
แม่น
เลี้ยงอีหยังก็ฮักกันนั่นเด้อพี่น้อง เอาละงวดที่ผ่านมาเจ้าถูกบ่
ถืออยู่
เอา ตัวใดอย่าบอกเด้อว่า49ซื้อ46 อ้าวเจ้าคือบ่บอก
แม่นซื้อ
FC เนี่ย อันงวดนั้นเลขเจ้าน่ะ69มันก็เป็น66เนาะงวดนี้ว่าแม่ยายตื่นเอาเงินมาให้49 บาท เลขก็ออก46เนาะ เฮาเป็นหยังคือปึกแท้ FC ว่าเลขน่ะจอยยามใดล่ะเลข9กับเลข6ตัวเดียวกัน
แม่น
ซื้อ10 บาทหนึง บ่ซื้อหลาย
งวดนี้แล้วว่าซื้อศูนย์ไว้เนี่ยพะนะ
ไม่ใช่ตื่นมาอีกติ
แม่นเรามากับผัวแล้วซื้อศูนย์ไว้เนี่ย
เอ้า คือมาแต่หัวปีแท้ข่อยอันเอาขนมมาให้เจ้าซื้อได้เขาบ่คิดว่าเจ้าสิฟัน เพิ่นมาแต่มื้อใด
มาเมื่อคืนนี่ล่ะแล้วว่า ซื้อศูนย์ไว้เนี่ย แล้วว่า
ซื้อศูนย์ไว้แน่
แม่น
บ่เอาเงินมาให้คือเก่าบ่นะจอย
แม่นเราบอกว่าซื้อศูนย์ไว้เนี่ยว่ากัน มันสิมีสามคู่
อ๋อบอกเป็นโตนำ แน่มันนี่บ่บอกบ่ให้เป็นเงินบ่ให้เป็นปริศนาว่าปึกเนาะ
เออแล้วว่าคงสิว่าปึกคักเนาะ
ให้งวดได้ก็บ่ได้เนาะได้ก็ได้ ซ้ำปลาทูนี่เนาะ <laughs> บ่ได้หลายซ้ำซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ยได้10 บาท เพิ่นว่าจังใด
วันนี้เราเขียนให้เลยสามตัวเลย
บ่
แล้วว่า
เจ้าบ่ย้านเพิ่นแม่นบ่งวดนี้
สามคู่
ฮะงวดนี้เจ้าบ่ย้านเพิ่นแม่นบ่
บ่
บ่แม่นเจ้าย้านเพิ่นโพดบ่เลยบ่ได้เนาะได้ก็ได้น้อยๆเอามางวดใดก็มีแต่ย้าน
แล้วว่าซื้อ08
เออ
ซื้อ07
เออ
ซื้อ04ไว้เนี่ยแล้วว่าสามคู่นี่แหละ ซื้อไว้ในเด้อว่าซั่น
เอา ผีหยังคือสิมาตรงกับเลขดังเบิดบัดนี้เอา
แล้วว่าซื้อไว้ในเด้อ แล้วว่าสิล่ะ
ศูนย์หยังก็เว้าใหม่
08
08
07
07
04
04
จำนี่ล่ะ
แม่
เราเขียนใส่กระดาษ เอาให้เลย
เขียนใส่กระดาษให้เลย
แม่น
เอาข่อยบ่ได้เอาสมุดมาข่อยมีแต่กระดาษข่อยเจ้าเขียนให้เบิ่งแหน่เพิ่นเขียนลักษณะใด
เพิ่นก็เขียนเป็นตัวเลขเลยแหละคือคนเฮาเขียนเป็นเลข
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นเขียนตัวสีดำหรือตัวสีแดง
แล้วก็เขียนธรรมดาแหละงวดใดเราก็เขียนธรรมดาเบิด
เพราะว่าเราเป็นคนขายเลขแม่นบ่
แม่น
เขียนลักษณะคือขายเลขนี่บ่
แม่นค่ะ
เอาเพิ่นเขียนตัวใดก่อนเขียนเบิ่งกันนะในฝันเจ้าจำได้คักปานนั้น เพิ่นว่าเลขวันนี้มีศูนย์เพิ่นว่าจั่งซั้นบ่
อืม
มันก็สิมาตรงกับเลขดังแท้ครูบ่เข้าใจว่าเลียนแบบนี่นี่นะจอย
หือ
ครูบ่เข้าใจว่าเจ้าไปก๊อปอันเลขเขาเจ้านี่นี่
บาย
แล้วจังเจ้าอยู่แตะไฮตะหน้านี่เจ้ารู้เรื่องนำเขาอยู่บ่เลขดัง
บ่
ใส่หันมาดูเพิ่นเขียนให้จังใดเขียนแบบนี้เลย
แม่น
เขียน07 08 04เขียน07บ่ตัวแรก
แม่น
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นตัวใด
บ่ว่าเอ้าเอาไปเพิ่นวาจั่งซี้แหม
เพิ่นว่าเลขวันนี้มีศูนย์
แม่น
อันละผัวเพิ่นมานำกันผัวเพิ่นว่าจังใด
ผัวเพิ่นก็บ่บอกบ่ปาก ก็มานำกันซื่อๆ
เอา แล้วเพิ่นบ่บอกติว่าหลักร้อยเอาตัวหยังใส่
บ่เราบ่บอกเลย
อันเราบอกบ่ว่าเลขอยู่ในนี่เป็นบน
หันมาเยอะมากค่ะ แต่ว่าเรามีตัว
แล้วว่า เราบ่บอกเลยว่า เอ้าเอาไปซื้อเอาว่าซั่น
คือเพิ่นคือบอกหลายตัวแต่
แล้วว่าเหลียตูนอัน
เอาบ่ได้จักเที่ย
เหลียตูนเอาบ่ได้จักเที่ย
อันคันสิเว้าจริงๆมีตื่นมาหาเจ้าสามงวดนี้เด้
แม่น
แล้วสิเอาให้ได้ตินี่
บ่รู้
ตั้งแต่บุญเขาสากเนาะไล่มา
ตั้งแต่บุญเขาสากมาเลยเล่าสงสัยเล่าสิเอาให้ถืกเลยบ่
แต่ว่าบ่ได้เอาเงินมาให้บ่งวดนี้
แม่น แล้วว่าเอ้า
เอาแล้วที่เพิ่นเอาเงินมาให้500 500นี่เจ้าสิบ่ตามติ500นี่
บ่
เราบอกแต่ว่างวดนี้มีศูนย์บ่
แม่น บัดนี้เล่าเลยเขียนให้ใส่บิลเลขให้ได้แล้วเอ้า เอาไประวางสิล่ะ อันกูสิเมีย ให้นักกินให้ผัวกูกินระวางสิ
พญาวีมานำกันกับบ่ปากติ
แม่น แล้วว่าอันกูเฮ็ดแนวกินกูสิเมียเฮ็ดแนวกินให้ผัวกูกินได้จ่อยกูมาโดนแล้ว อัน กูไปนั่นกูมาโดนแล้ว ระวางสิ แล้วเลยว่าอันกูเห็นแม่มึงว่าซั่นกูเห็นแม่มึงนำเด้อ
เออเอา
อันแม่มึงมาบ่ได้ดอกมันยากมันยากระวางสิล่ะ
ความเป็นจริงแม่เจ้าก็ตายแต่ก่อนมีตื่นอีกเนาะ
แม่น
จักยากหยังบ่เว้าให้ฟัง
แม่นแม่มันยากแม่มันยาก สิเราก็สิยากไปเฮ็ดเวียกซะ
อยู่คนละภพเนาะ ตั้งแก้วเลขมาให้ซื่อๆนี่บ่
แม่น เราก็คิดว่าโอ้อีนี่คงสิปึกคักกูบอกแปดรอบแล้วก็บ่ซื้อจักเที่ย
แปลกเนาะ มันคือตรงกับเลขดังแต่พี่น้อง อย่าว่าลอกเลียนกันบาดนี้เจ้าบ่รู้เรื่องเลขดังเลขอั้นได้แม่นบ่นี่
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์จักเที่ยมีแต่มาเสียแต่หญ้านี่แหล้ว
ฟังเด้อพี่น้องเราว่าเราบ่รู้เรื่องเด้คันปล่อยลงไปนี่อย่าว่าเอาเลขสำนักอื่นมาปล่อยเด้อฝันจังซี่จริงๆมันบ่น่าจ่อย
แม่น
บ่ได้สร้างภาพแม่นบ่
บ่
บ่ได้ไปป๊อปปี้ฝันผู้ใดแม่นบ่
แม่นบ่ได้ไปก๊อปปี้ฝันไผ
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นยืนยันแล้วเพิ่นบ่ได้ไปปล่อยป๊อปปี้เลขผู้ใดมานะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันจังซี่จริงๆคุณยายตื่นนี่บอกให้ซื้อเลขติด0 07 08 04แต่ว่าเพิ่นบ่เน้นศูนย์หยังมันบ่
แม่น
เอาโซ่อีกจักหน่อยกันนะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องงวดนี้เอาให้ได้มันบ่มีติด6ติด9เด้อคันติด6ติด9นี่ให้ตีลังกานะคะ เพิ่นให้เงินงวดที่ผ่านมาเนี่ย49บาทเลขออก46นะคะงวดนั้นให้66ออก ให้69ออก66นะคะงวดนี้ให้07 08 04เพิ่นบ่เน้นให้ว่าเป็นบนหรือล่างแล้วเพิ่นก็บ่บอกว่าเน้นตัวใด นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่มันบ่น่าจอย
ค่ะ
เลข3ตัวบ่มี
แม่น
ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันที่สุขๆหมานๆเด้อค่ะ
อันเล่าก็มา สิสวดอ๋อเลขออกซา3-4มื้อเลย เรามาเลยเด้
บ่ อันงวดว่าหันกับมาจั่งซี้ติเจ้าบ่เว้าให้ฟัง
แม่น ก็มา ดีดี
บ่ถามแล้วติว่าเรามาหยังก็มาหาดีแท้
บ่ฮู้เราก็มาดี ดี
แต่ว่างวดนี้มานี่บ่ย้านเราแม่นบ่
แม่น
งวดว่าหันคือย่าน เอาเงินมาให้ก็ย้านเนาะ
ปกติอันแม่นบ่ อันหลานเพิ่นแม่นบ่ล่ะอันหลานเพิ่นมาบ่ไอโดมาแม่นบ่
เออ
เมื่อหมูจ่อยก็ อันเอาของนั้นของนี้ฝากมันแหม
เออ
เพราะตอนนี้กี้มันเลี้ยงมันตื่นเนาะ
แม่นแม่น
มันหักมันตื่นที่หยังมันตื่น
เอามันก็หักเป็น มันบ่ได้ว่าญาเดียนว่าเป็นแม่เลยนะเพราะมันเลี้ยงแต่เกิดเนาะ เลี้ยงแต่แดง
แม่มันอ่อนออกแล้วก็นี้เนาะ
ๆอืม
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สารุปเลขของนางจ่อยนะครับผีมาบอกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อย ผีเขียนเลขให้อีกแล้ว งวดวันที่1พฤศจิกายน66นะครับ ผีก็เขียนให้07 08 04นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ นั่งใจกับฟันนี่นะครับก็ฟังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ที่ยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ